เมื่อพี่แรมโบ้ส่งดาวกวนพี่บูม
อย
เคโรโรครับไปน็อกไกนะแล้วเค
การ์ดจอตัวเดียวหนึ่งแสน
นะ
โรโรเก็บ
สี่หมื่น
ลุง
ไกนะไปเลยวันนี้เคโรโรทั้ง
ครับคนดู
เปิดสักทีเหรอลุงหิวข้าว
เปิดน็อกทั้งเปิดคิวไปได้สองศพแล้วครับ
อืมใช่ฮะ
การ์ดจอตัวเดียว ไอ้เด็กเหี้ย
มา จัดเลยฮะ
พวกมาพ่อมึงเหรอ
แวแม็กมาอีกหนึ่งวันนี้นักบุญเอาอะไรฮะกินอะไรมา
จะลุก ไอ้เด็กเหี้ย
เข้มเหลือเกินฮะ
ฟอร์มดีครับทางด้านขวาบริเวณด้านล่างก็ยังมีตัวบุญเจมอยู่ด้วยครับ
ไม่ใช่นะครับผมเป็นราคาหลอกนะครับผม เป็นราคาคุยกันนี่เองนะครับผมคุณดูครับแต่ราคาจริงแค่สี่หมื่นนะครับผม
ที่มาคุมตรงนี้ก่อนครับแล้วเนี่ยเจาะมาครับอยู่ในบ้านครับ
เพราะว่าซื้อมาเพื่อ
ใช่ฮะคือไปไหนไม่ได้แล้วฮะการขยับ position เนี่ยอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนโดโดมินิกในตอนแรกนะครับ
ที่จะ สตรีมเมอร์ให้คุณดูได้ รับชมรับฟังกันนะครับผมคุณผู้ชมครับ นะ เพื่อที่แบบว่าภาพได้ชัดอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแต่พี่บอลถ้าเกิดนักบุญจะ เข้าเนี่ยมันยากมากเลยนะ
ภาพจะได้ชัดๆอะไรอย่างเงี้ย
จะเข้าวงนี่ยากมากเลยครับดู
ใช่ฮะ
เพราะว่ามันยัง
มีเคโรโร
คอมเครื่องนี้
แหลกๆอยู่
โอเอฟดับเบิลยู
ผมตีราคา
ตรงนั้นก็
มองว่ามันยัง
นะสี่แสน
ยังค้ำอยู่ครับ
แหลกไป
อัพซื้อมาทำไม
แต่อย่าลืมนะครับเขายังมีชุดว่ายน้ำในเกมแรกอยู่
คอมเครื่องนี้ สี่แสนบ้านมึงอ่ะกู
โอเค อาจ
สาย
ยังไม่หาซื้อเลยเฮีย
จะว่ายน้ำฝ่าไปได้แต่ว่า
ใช่ฮะ
มันมีตีดักอยู่นะอุ้ยมาแล้วมาแล้วเราสูงมากเอื้อลงน้ำ
มันจะรอคอมอีก ไม่ใช่ถึงครับไม่ถึงครับผม ผมไม่ซื้ออะไรที่มันถึงขนาดนั้นเอา
เปียกฮะ
นางจ่อมเลยเมื่อกี้จ่อม
ครึ่งล้านใครจะซื้อมาคอมครึ่งล้านคอมเครื่องเดียวครึ่งล้านเหรอ
สายว่ายน้ำอยู่ฮะรู้ว่าว่ายังไงดอนเข้าไปไม่ได้เห็นตำแหน่งตั้งแต่เดลต้าเอ็ก
ฮะ ใครจะซื้อมาครึ่งล้านเลยนะเว้ย
ที่อยู่ด้านบนก่อนเข้า
ล้านหนึ่งนี่ไม่ใช่
วงอยู่แล้วด้วยฮะแล้วยัง
น้อยๆเลยนะ